สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชม ต่องวดกับ หลวงพี่ลึกลับ นะครับ งวดที่ผ่านมาครับให้20ล่างไปบนเด้อท่านผู้ชมเนาะ ล่างไปบนถือว่าผิดนะครับเอามาชมต่องวดน้ำกันงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566นะครับ หลวงพี่จะเน้นจะเด่นให้ชุดใดนะครับผม ชุดบนหลวงพี่นี่ก็เขามา3งวดแล้วที่พี่น้อง นะครับ3งวดนะครับ5ตัวมา3ตัวก็ถือว่าเดินดี นะครับงวดที่ผ่านมาให้20ให้ล่าง ขึ้นบนเนาะครับเอามารับชมน้ำกันงวดวันที่16ตุลาคม2566นะครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ20เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
จังไดคือขึ้นบน
มัน
นี่ครับ
ซับกันซั่นแหล้
20 20ให้ล่างไปบนก็ถือว่าผิดนะหลวงพี่เนาะ ถือว่าผิด ท่านผู้ชมนี่ หลวงพี่ให้ล่างเด่นวิ่ง2กับ3 0นี่ครับ20นะครับไปบน
งวด
โอ้ สูตรบนงวดนี้ หลุดเข้ามา3งวดพุ่นนี่ สูตรบนนี่5ตัวมา3ตัวท่านผู้ชม แต่ว่าล่างนี้ได้20นี่ครับ แต่ว่าไปบนนะครับเอางวดนี้งวดวันที่16ตุลา ครับ หลวงพี่เน้นให้ จังไดคือว่าจะได้ตัวเก่า
ตัวเก่าเมื่อวานเลขมันจบตัวเก่า
ครับผม
เนาะ
เอาให้หลวงพี่เขียนให้ไหมเพราะว่านี่มัน นั่น
ล่าง
เลขมันลงไทย
เก่า
หลักหน่วยได้สอง
สอง
เลขก็เลยจะได้ตัวเก่า
ได้ตัวเก่า
เอา เพื่อมีตัวเด่นไหม งวดที่ผ่านมา
แต่ว่างวดนี้ถ้ามันออกมันจะออกมาตัวตรงได้มันจะบอกตัวกลับ
บอกตัวกลับ
ครับ
ถ้าออก
มันออกตัวกลับมันว่า02
แม่นมันออกตัวกลับ
มันจะออกตัวตรง
ออกตรงๆเอาให้หลวงพี่เขียนให้จับ3ตัวให้นำไม่ได้หลวงพี่จากสองหางไม่เอาจะมันได้ตัวเก่าอีกวะ
แม่น บ่จังได๋โอ้โหเลยนะเอาไว้ก่อน
72กับบอเนาะหลวงพี่เนาะ72ไปอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมนี่72 72 02โอ้ตัวเลขก็มาอยู่7
มา
หลวงพี่เขียนให้ไหม16หลวงพี่16 10
เดือนก่อน
ครับ16 10 66
เดือน10บ่
แม่นครับ หลวงพี่ว่า
มาตัวเก่า
มันลง หลักหน่วยสองคือเก่ามาหลวงพี่
แม่น
โอ้
หลักอันนั้นมันก็ลงหกเก่าบ่
ครับผม
ลงหก
หลักหน่วยมันลงสองคือเก่าหลักกะ
บนก็
หลักหน่วยล่างก็ลงหกคือเก่า
หกเก่า
โอ้เอา
เป็นหกเจ็ดคือเก่านั่น
ลงสองก็คือจะได้สองสาม
แม่น
ชุดบน
เก่า
เอาให้หลวงพี่
บนล่าง
เขียนให้
หกหกนี่ก็ขึ้นบนบัดชุดนี้ชุดนี้กลับมาบนได้ชุดนี้อยู่ล่างคือเก่านี่
ครับ ครับ
ชุดนี้จากชุดนี้อันยังก็ให้ล่างเห็นบ่โอ้ให้บนบ่อันนี้
ครับ อันนี้ให้ล่าง
ให้ล่างมันกลายเป็นบนมัน
ล่างจะกลายเป็นบนเอา
แม่นบ่ฮะ
บอได้ครับล่างกับล่างคือเก่าด้วยนะหลวงพี่
แม่นบ่คือเก่า
คือเก่า
คืองวดนี้ล่ะนี่มันสิบ่ซับกันคืองวดนี้
ได้คือเก่าเพราะว่าหลวงพี่ว่าหลักหน่วยบนนี่มันลงท้ายด้วยสองตัวเก่าพี่น้องหลักกับหน่วยล่างลงท้ายด้วยหกตัวเดิม
บนเลย
บนในหกกับเจ็ด สอง สามสี่
เข้าน่ะ
ครับ
หก สองสามสี่เก้า ก็สิได้ สอง
หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่
เก้า
เอาจับสามตัวให้นี้นะหลวงพี่สีแดงเขียนก็ได้ครับ
หึ ตามตัวเนาะคือบ่ทันได้เบิ่งให้น้อง
<laughs>
โอ้เอาไว้ก่อนเถอะบ่ได้จับเนี่ย
ว่าได้จับบ่
แม่นแม่น
เอาครับผมบ่เป็นหยัง
สองสาม
ล่างขยับมาจังหน่อยครับหลวงพี่ครับผม ล่าง ล่างสองกับสาม แปดเก้าศูนย์
เก้าแล้วนะมัน
ครับ
2 0
ครับ
ตอนรอบนี้มันจะออกตัวตรงนะ
วันนี้ถ้าออกคือออกตัวตรงๆ
มันจะบอกตัวกลับ
ครับ
มันจะง่ายกว่างวดนี้อยู่
เด่นตัวใดหลวงพี่ นี่ครับเอาสีแดงเน้นให้นะ
โอ้ย มากแต่มากเข้านี่นะ บน สองนะ
วงเลยหลวงพี่ 72นะครับจุดบน ตัวเดียวเท่านั้น
มักก็เก่าเลยเลข
ครับ
มางวดนี้มันมาจังซี่บ่
30
อีหยังวะ
30รอง38เอา ท่านผู้ชม งวดนี้หลวงพี่บอกว่าได้ตัวเดิม
ตัวเดิม
ในตัวเดิมนะหลวงพี่เพราะว่า สูตรท่านผู้ชมหลักหน่วยบนได้2ตัวเดิม
แม่น
หลักหน่วยล่างได้6ตัวเดิมสูตรก็เลยได้ออกมาตัวเดิม
มันลง
นะครับ ครับ
มันนี้อย่างนี้ดอก
วันนี้จากนี้
ไอ้บางวันนึงมันนี้
แต่ว่าถามมางวดนี้มาตรงๆได้บ่หลวงพี่
มาตรงนะครับ
งวดเมื่อกี้อยู่ในนี่อยู่
อยู่
นะครับ20 <laughs> พันล่างไปบน นะครับเอาหลวงพี่ว่าล่างไปบนก็ถือว่าผิด
จับบ่ได้ดอกว่ามันจะขึ้นบนขึ้นล่างมันต้องเฮา
นะครับ ครับ
เป็นแนวทางให้
ครับ
ไปเลือกเอา
เรียกเอา เอางวดนี้ท่านผู้ชมเห็นชัดบ่หลวงพี่อาจจะ ขยายให้ นี่ครับ16 ตุลาคม 2566 พี่น้องอย่าลืม3 5 ตัว มา3ตัวจับวนเอา
เข้าตลอดเลยเนาะตาม
โอ้
บ่อันนั้นเนาะ
แต่ว่าท่านได้มีตัวมักบ่3ตัวได้นี่
บ่ทันมีเลยวุ่นกันช่วงนี้บ่ได้
วุ่นงาน
นะวุ่นงาน
หลวงพี่วุ่นงานกันท่านได้จับ3ตัวให้เด้อพี่น้องเด้อถ้าวิ่งวิ่ง6กับ7เล่นบ่หลวงพี่
แม่นแม่นตัวนี้ขาวได้ดอกนี่คือกัน
วิ่ง6กับ7ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ถ้าวิ่ง
สองตัวนั้นมันตัววิ่งอยู่แล้วตัวนี้เป็นแค่ตัวประกบ
2ตัวนี้เป็นตัววิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ6กับ7นะครับวิ่งบนนะครับผม62 63 64
เห็นบ่แค่
72 73 74
มันวงนึงแค่มันสลับสับจากบนเป็นล่างจับล่างเป็นบนว่าเลขวิ่งกับเขาเบิดได้ล่ะ
ครับ ครับ
แม่นบ่
แต่สลับกันบนล่าง
ซื่อมันบ่ฮู้ว่ามันสิสลับยามใดเนาะ ตามอยู่ในสูตรนี่ล่ะ
งวดที่แล้วนี่6พันมาล่าง2นี่พันไปบนท่านผู้ชม
มันแค่สลับกันซื่อ
งวดนี้ตรงๆบ่หลวงพี่
มันตรงวันนี้มันมาตรง
หลวงพี่บอกว่า ถามาคือมาตรงๆท่านผู้ชม
ถ้ามันเข้าแล้วมันเข้า ต่อกันดอก
เอา ล่าง เด่น2กับ3เด้อถ้าวิ่งวิ่ง2กับ3 28 29 20 38 39 30เน้น30ร่อง38บน72เม็ดเดียว วงให้บนล่างเม็ดเดียว <laughs> งวดนี้ มันเคยมาจังสี่ หลวงพี่เคยจับ มันเคยมาจังสี่พี่น้อง
มันเคยมากลาง
เคยมาจังไดก็หลวงพี่ มาจังสี่บ่
เคยมากลาง เคยมาจังสี่
ผมว่างวดนี้มันจะบ่ 472 บ่หลวงพี่
ไม่มาขอบ
มาขอบนี่ 472 427 นี่ ท่านผู้ชม หรือ 372 อีกนี่
มาจังสี่ มาจังสี่ มาจังสี่
ครับ
พาคันมันมาตรง มันสิมา มันสิขึ้นจากนี้ลงไปนี่รถ
ครับ ได้สูตรตัวเดิมนะหลวงพี่เนาะ
เดิม
เพราะว่า
ใช่
หลักได้ตัวเก่าพี่น้องหลักหน่วยบนได้
เก่า
2 หลักหน่วยล่างได้ 6 นะครับ หลวงพี่เพิ่นก็คำนวณได้มาตัวเก่า แต่ว่างวดนี้ถ้ามาคือมาตรงๆ บ่มาตัวกลับ
บ่มากลับ
ผู้ใดมักเลขวิ่งบน 6 กับ 7 ได้อพี่น้อง ล่าง 2 กับ 3 วงให้บนคู่เดียว ล่างคู่เดียว แต่ว่าล่างมีตัวรอง บนบ่มีตัวรองบ่หลวงพี่
ลอง บ่ลองดอก
บ่รอง เม็ดเดียวไปเลย 72
ไปเลย
เอาจังๆ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม หลวงพี่ลึกลับ สามตัวเดียว พูดละครับ ใกล้ๆมือเดี๋ยวมาหาหลวงพี่ หลวงพี่อาจจะคัดให้หรือจังไดนะครับ
แม่นๆ เพียงสิออกมามันนี่ แต่ของวันแต่ซื้อมัน
เอาท่านผู้ชมกราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่นะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผมนะครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายใกล้ๆจะไม่หลวงพี่ แม่นๆ ชุดสามตัวให้ครับ เอาสวัสดีครับ